ศิลปะแห่งการสื่อสารที่ทรงพลัง หากมีสิ่งหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนชีวิตของเราได้มากที่สุดนั่นก็คือ การสื่อสาร แต่สิ่งที่หลายคนมองข้ามไปก็คือการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพไม่ได้หมายถึงการพูดเก่งหรือพูดมากเสมอไปตรงกันข้ามบางครั้งการฟัง กลับเป็นทักษะที่ทรงพลังยิ่งกว่า ลองนึกภาพเหตุการณ์ที่คุณกำลังอยู่ในการสนทนาไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนร่วมงานลูกค้าหรือแม้แต่คนในครอบครัวมีบ่อยครั้งแค่ไหนที่คุณพบว่าอีกฝ่ายไม่ได้ฟังคุณจริงๆหรือคุณเองที่มัวแต่คิดว่าจะพูดอะไรต่อไปจนลืมใส่ใจสิ่งที่อีกฝ่ายกำลังพูด สิ่งนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งเพราะคนส่วนใหญ่มัก ให้ความสำคัญกับการพูดมากกว่าการฟัง แต่ถ้าหากคุณเริ่มเปลี่ยนมุมมองและให้ความสำคัญกับการฟังให้มากพูดให้น้อย คุณจะค้นพบว่าการสื่อสารของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงไม่เพียงแต่ทำให้คุณเข้าใจผู้อื่นได้ดีขึ้นเท่านั้นแต่ยังทำให้คุณเป็นที่รัก และได้รับความไว้วางใจจากคนรอบตัว ความสำคัญของการฟัง การฟังที่ดีเป็นมากกว่าการได้ยินเสียงของอีกฝ่ายมันคือกระบวนการที่ต้องใช้ความตั้งใจใส่ใจ และเปิดใจรับฟังสิ่งที่อีกฝ่ายกำลังพยายามสื่อสารไม่ว่าจะเป็นคำพูดโทนเสียงหรือแม้แต่น้ำเสียงที่ซ่อนความรู้สึกเอาไว้ หลายครั้งความเข้าใจผิดเกิดขึ้นเพราะเราไม่ได้ฟังกันอย่างแท้จริงเช่น ในที่ทำงานเมื่อหัวหน้าสั่งงาน ให้ลูกน้องแต่ลูกน้องกลับตีความผิดเพราะไม่ได้ฟังรายละเอียด ให้ครบถ้วน หรือในความสัมพันธ์เมื่อคนรักพยายามบอกความรู้สึกของตนเองแต่เรารีบตอบกลับโดยไม่ได้ทำความเข้าใจให้ดีเสียก่อน ในทางกลับกันการเป็นผู้ฟังที่ดีสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นได้อย่างเหลือเชื่อเมื่อเรารับฟังใครสักคนอย่างตั้งใจไม่เพียงแต่เราจะเข้าใจความคิดของเขาได้ดีขึ้นแต่ยังทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าได้รับการยอมรับได้รับความเคารพ และมีคุณค่า เหตุใดเราจึงควรพูดให้น้อยลง การพูดเป็นสิ่งสำคัญก็จริงแต่การพูดมากเกินไปอาจส่งผลเสียได้โดยไม่รู้ตัว เช่น 1. พูดมากเกินไปอาจทำให้ข้อมูลที่สำคัญถูกละเลย เมื่อนำเสนอเรื่องราวหรืออธิบายบางสิ่งหากเราพูดเยิ่นเย้อเกินไปคนฟังอาจจับใจความไม่ได้และหลงลืมสาระสำคัญ 2. พูดมากไปอาจทำให้เกิดข้อผิดพลาด คำพูดที่เราพูดออกไปแล้วไม่สามารถเอากลับคืนมาได้หากเราพูดมาก โดยไม่ไตร่ตรองอาจทำให้เราพูดในสิ่งที่ไม่น่าพูดหรือเปิดเผยข้อมูลที่ไม่ควรเปิดเผย 3. พูดมากเกินไปอาจทำให้คนอื่นไม่อยากฟัง หากเราพูดอยู่ฝ่ายเดียว โดยไม่เปิดโอกาสให้อีกฝ่ายมีส่วนร่วมในการสนทนาสุดท้ายเขาอาจรู้สึกเบื่อหน่าย และเลิกสนใจในสิ่งที่เราพูด ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวนและข้อมูลมากมายการพูดให้น้อยลงแต่มีประสิทธิภาพ จึงเป็นสิ่งที่มีค่าเพราะทุกคำที่พูดออกไปจะมีพลังและความหมายมากขึ้น ตัวอย่างของผู้ที่ประสบความสำเร็จจากการฟังให้มากพูดให้น้อย มีผู้นำและนักคิดหลายคนที่ให้ความสำคัญกับการฟังมากกว่าการพูด เช่น อับราฮัม ลินคอล์น ประธานาธิบดีสหรัฐ ผู้โด่งดังในเรื่องการไตร่ตรองก่อนพูดเขามักจะเงียบและตั้งใจฟังก่อนจะพูดอะไรออกมา วอร์เรน บัฟเฟตต์นักลงทุนชื่อดังที่มักพูดน้อยแต่ทุกคำพูดมีน้ำหนัก และก่อนจะตัดสินใจลงทุนเขาใช้เวลาในการฟังและศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด แม่ชีเทเรซาผู้ใช้ชีวิตเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น เธอให้ความสำคัญกับการรับฟังความทุกข์ของผู้คนมากกว่าการพูดสั่งสอน จากตัวอย่างเหล่านี้จะเห็นได้ว่าการเป็นผู้ฟังที่ดีมีผลต่อความสำเร็จในชีวิต ทั้งด้านการทำงานและด้านความสัมพันธ์ การฟังให้มากพูดให้น้อยไม่ได้แปลว่าเงียบแต่เป็นการสื่อสารอย่างชาญฉลาด หลายคนเข้าใจผิดว่าการพูดให้น้อยหมายถึงการไม่พูดเลย หรือการเป็นคนเงียบๆที่ไม่แสดงความคิดเห็นใดๆแต่ความจริงแล้วการพูดให้น้อยหมายถึงการเลือกพูดในเวลาที่เหมาะสมพูดแต่สิ่งที่มีสาระและพูดด้วยความเข้าใจ ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวนความสามารถในการฟังอย่างแท้จริงเป็นสิ่งที่หาได้ยาก และนั่นทำให้มันกลายเป็นคุณสมบัติที่ทรงพลังคนที่สามารถฟังได้ดีมากเป็นที่รักเป็นที่ไว้วางใจ และสามารถสร้างอิทธิพลต่อผู้อื่นได้ โดยไม่ต้องใช้คำพูดมากมาย ดังนั้นหากคุณต้องการพัฒนาตัวเองให้เป็นนักสื่อสารที่ดีลองเริ่มต้น จากการเป็นผู้ฟังที่แท้จริง ฟังด้วยใจที่เปิดกว้างไม่ตัดสินและให้คุณค่ากับคำพูดของผู้อื่น คุณจะค้นพบว่าเพียงแค่เปลี่ยนมุมมองจากการพูดมากเป็นการฟังมากขึ้นชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนไปอย่างไม่น่าเชื่อ เมื่อเราเข้าใจถึงคุณค่าของการฟังให้มากพูดให้น้อย คำถามต่อไปคือเราจะฝึกฝนทักษะนี้อย่างไร การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการสื่อสารไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะหลายคนคุ้นชินกับการแสดงออกทางคำพูดมากกว่าการรับฟังแต่หากเราตระหนักถึงประโยชน์ของมันและพยายามฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง การเป็นผู้ฟังที่ดีและการใช้คำพูดอย่างมีประสิทธิภาพจะช่วยให้เราก้าวหน้าในชีวิต ทั้งในด้านการงานและความสัมพันธ์ วิธีฝึกฝนการเป็นผู้ฟังที่ดี 1. ตั้งใจฟังไม่ใช่แค่รอฟัง ปัญหาหลักของคนส่วนใหญ่คือเราฟังเพื่อรอโอกาสพูดไม่ใช่ฟัง เพื่อเข้าใจเรามักคิดถึงคำตอบของตัวเองในขณะที่อีกฝ่ายกำลังพูดแทนที่จะให้ความสนใจอย่างแท้จริง แนวทางฝึกฝน เมื่อสนทนากับใครให้จดจ่ออยู่กับสิ่งที่เขาพูดหลีกเลี่ยงการคิดล่วงหน้าว่าจะตอบอะไร หากรู้สึกว่าจิตใจลอยไปให้ดึงตัวเองกลับมาโดยโฟกัสไปที่คำพูดและภาษากายของคู่สนทนา ใช้วิธีการพยักหน้าหรือพูดแทรกเป็นระยะเช่น อืม หรือ เข้าใจแล้ว เพื่อแสดงให้เห็นว่าเราฟังอยู่ 2. ฟังอย่างลึกซึ้งด้วย Active Listening การฟังเชิงลึก Active Listening เป็นเทคนิคที่นักจิตวิทยาและผู้นำทั่วโลกใช้เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีโดยหมายถึงการตั้งใจฟังพร้อมตอบกลับอย่างเหมาะสม แนวทางฝึกฝน ทวนคำพูดของอีกฝ่ายเช่น ถ้าฉันเข้าใจถูกคุณกำลังรู้สึกกังวลเกี่ยวกับเรื่องงานใช่ไหม ตั้งคำถามปลายเปิดเช่น คุณคิดว่าทางออกที่ดีที่สุดคืออะไร ใช้ภาษากายให้เหมาะสม เช่นการสบตาการพยักหน้า หรือการเอนตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย 3. ลดนิสัยพูดแทรกและให้พื้นที่อีกฝ่ายได้พูด หลายครั้งเราพูดแทรกโดยไม่รู้ตัวเพราะเราอยากแสดงความคิดเห็น หรือคิดว่าคำพูดของเราสำคัญแต่การพูดแทรกทำให้คู่สนทนารู้สึกว่า เราไม่ให้เกียรติ แนวทางฝึกฝน เมื่ออีกฝ่ายพูดให้เว้นช่วง 2-3 วินาทีก่อนตอบเพื่อให้แน่ใจว่าเขาพูดจบแล้ว ฝึกการฟังแบบไม่ตัดสิน และพยายามเข้าใจมุมมองของอีกฝ่ายก่อนจะแสดงความคิดเห็น 4. รู้จักความเงียบและใช้มันให้เป็นประโยชน์ ความเงียบเป็นอาวุธลับของนักสื่อสารที่ดีเพราะมันช่วยให้เกิดความคิดที่ลึกซึ้งขึ้นบางครั้งการเงียบก็มีพลังมากกว่าการพูด แนวทางฝึกฝน ลองเว้นจังหวะก่อนพูด 3-5 วินาที เพื่อให้แน่ใจว่าคำพูดของเราจำเป็นจริง ฮ่าฮ่าใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือในการแสดงความเข้าใจเช่น ในสถานการณ์ที่อีกฝ่ายกำลังเสียใจหรือเครียดการเงียบและอยู่ข้างๆอาจมีค่ามากกว่าคำพูดใด ฮ่าฮ่า 5. พูดให้น้อยลงแต่ให้มีคุณค่า เมื่อเราเริ่มฟังมากขึ้นเราก็ควรปรับปรุงวิธีการพูดให้กระชับและมีความหมายมากขึ้น แนวทางฝึกฝน ก่อนพูดให้คิดก่อนว่าจำเป็นไหม มีประโยชน์ไหม สร้างผลลัพธ์ที่ดีไหม ใช้คำพูดที่กระชับแต่มีพลัง หลีกเลี่ยงการพูดซ้ำซ้อนหรือการพูดเพื่อเติมเต็มความเงียบ ผลลัพธ์ของการฟังมากขึ้นและพูดน้อยลง หากเราฝึกฝนทักษะนี้จนเชี่ยวชาญ เราจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนในชีวิต เช่น ความสัมพันธ์ดีขึ้น เพราะคนรอบตัวจะรู้สึกว่า เราให้ความสำคัญกับพวกเขาจริง ฮ่าฮ่าการทำงานมีประสิทธิภาพขึ้น เพราะเราสามารถเข้าใจปัญหาได้อย่างแท้จริง และตัดสินใจได้อย่างแม่นยำ ได้รับความเคารพมากขึ้น เพราะคำพูดของเราจะมีน้ำหนักมากขึ้น เมื่อเราพูดน้อยลง ฟังให้มากพูดให้น้อย คือศิลปะของการเป็นผู้นำและนักสื่อสารที่แท้จริง เราทุกคนอยากได้รับการรับฟังแต่มีเพียงไม่กี่คนที่เต็มใจ จะเป็นผู้ฟังการฟังที่ดีต้องอาศัยความตั้งใจ และการฝึกฝนแต่เมื่อเราทำได้มันจะกลายเป็นหนึ่งในทักษะที่มีค่าที่สุด 5 บทเรียนสำคัญที่เราได้จากแนวคิดนี้ 1. การฟังช่วยให้เราเข้าใจผู้อื่นอย่างแท้จริง เราจะเห็นมุมมองที่ลึกซึ้งขึ้นและสามารถตัดสินใจได้ดีขึ้น 2. การพูดน้อยลงทำให้คำพูดของเรามีคุณค่ามากขึ้น เมื่อพูดน้อยลงคนอื่น จะให้ความสนใจในสิ่งที่เราพูดมากขึ้น 3. ความเงียบไม่ใช่จุดอ่อนแต่มันคือพลังที่ทรงอิทธิพล คนที่รู้จักใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือจะมีอำนาจในการสื่อสารมากกว่าคนที่พูดไม่หยุด 4. นักสื่อสารที่ดีที่สุดคือคนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูดและเมื่อไหร่ควรฟัง พูดให้กระชับและตรงประเด็นพร้อมเปิดโอกาสให้ผู้อื่นได้แสดงความคิดเห็น 5. การฟังให้มากพูดให้น้อย จะทำให้เราก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นในชีวิตส่วนตัวหรือในที่ทำงานทักษะนี้จะช่วยให้เราได้รับความเคารพและประสบความสำเร็จ ข้อคิดส่งท้าย ในโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวน และข้อมูลมหาศาลคนที่สามารถฟังอย่างแท้จริง จะกลายเป็นบุคคลที่โดดเด่นการฟังไม่ใช่แค่เรื่องของมารยาทแต่เป็นเรื่องของความเข้าใจความสัมพันธ์และความสำเร็จ หากคุณต้องการเป็นคนที่มีอิทธิพล มีความสัมพันธ์ที่ดี ได้รับความเคารพลองเริ่มจากวันนี้ ฟังให้มากขึ้น และพูดให้น้อยลงแล้ว คุณจะค้นพบว่าเพียงเปลี่ยนวิธีสื่อสารชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง